เปิดบ้านแต่เช้าปกติก็7 นาฬิกาพอละคุณพี่เปิด มื่อนี้ก็เลยเปิดแต่เช้าเพราะติดธุระเนาะจักได้จัก เปิดแต่เช้าโลดละเนาะน้องเนาะก็ยังอยู่นิดเดียวเนาะ เข้ามาประชาคมแม่นแม่นแม่น นั่นละ เพื่อนจะปีเอากุ้งมาให้ก็เลยได้แมงก็เลยเอาให้เพื่อนซะ เพื่อนบ่ทันได้กินก็เลยให้เพื่อน เศร้าปอกหน่อไม้มาสวัสดีเพื่อนๆก่อนเพื่อนจำปี คุณยายมนสวัสดีค่ะสวัสดียายมนคนช่วย แสดงว่าเจ้าไปหลายโซนเนาะวังน้ำเย็นโซนหนึ่งเนาะมาบ้านหนองห้างอีกเนาะ ของน้องอยู่วังน้ำ
บ่มีตังเด้อ
เข้ามาแต่บ้านเพื่อนจะสิได้ก้อยกินกุ้งนะ
ตื่นขึ้น
ไปซีดเบ็ด
ขอบคุณเด้อคุณเพื่อนเด้อ
เอากุ้งไปซีดเบ็ดเบิ่งก่อน
บ่คุ้มเมื่อวานบ่ได้แมงแคงน้องหมอนบ่คุ้ม หาจังได้ก็บ่เห็นเฮียรอบแรกนะเห็นอยู่ม่องเอา ดอกกระเจียวหวาน เอามาขายให้แหน่อ้าวคุณฉลองก็ยากบัดนี้ ดอกมันเป็นบ่หลายคุณฉลองช่วงนี้
หรือจังได
ลูกพี่ไพ่ ถามทองใสได้เพื่อนคุยกับทองใสอยู่
โอ้ยไปก็ไปแล้ว
น่ารักเนาะจัตตี้
นี่แต่กระปันกันไส้
ไม่ได้กลับแล้วค่ะปลาใหญ่คืออันคู่เด้อ
ทุกหลาย
มีแต่ปลาตัวเล็กปลากากับปลาขาวหน้านั่นแหละครู คุณครูดอมวนก็ใส่อัน ผู้ใหญ่วังน้ำเย็นได้โทรไปหาผู้ใหญ่บ้านบ้านอันหมู่เก้าว่าอันไล่ซื้อไอ้ตุกอันวังน้ำเย็น
อะไร
สวัสดีครับไปมาทักทายส่งกำลังใจครับขอบคุณค่ะคุณฉลองขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าไปสร้างรายได้แล้วบ่มื้อนี้ไปปลูกแตงโมหรือยัง เดี๋ยวได้ถุงละซาวกุ้ง ไม่ได้บ่มีเงินให้มัน
โอ้ยเจ้ามีหลายอยู่แต่ละ
มาจังค่อยกิน แต่ว่าก็งามงามเด้อเพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะ เพิ่นดูแลดีเนาะ มันละงาม อยากได้พันธุ์ไปเฮา ข้อยเฮาก็มีแห้งสองสามมื้อนี่ไปอย่างเดียวยังวะ
กูจักอยู่ว่ามึงบ่สำบาย
พูดซะ
เป็นหยังซ้ำนี่เอามาให้กันกินไป
ใครแน่
สวนนี่ก็ได้ สิได้ไปซื้อโทรศัพท์ รายได้ก็จะได้ลดลงแล้ว
แต่ว่าอยู่นี่ก็ได้แต่ได้คู่แต่ว่ามันเป็นยังเป็นปลาตัวเล็กและปลากากับปลาขาว น้องชายเพื่อนไปหา เอ้า ยายกุ้งมันมาชอบหลานอีกบ่ บ่ลูกละ บ่
นี่คิดตังทับเมื่อวานนี่หน้าจอก็ไปอีกเลย
อ้าว
นี่ใส่ของบ่อิ่มเดี๋ยวนี้
ซื้อเลย
เอ๊ะจังไหนบาทนี่จังให้หลาน
หมดตังค์แล้ว
บ่ตังละ
สิได้ลดลงเลย
ว่าเมื่อวานน่ะได้น้อยนึงเมื่อวาน
อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาไม่ทำหรอก
อะไรอ่ะ
โอ้ยนอนตื่นก็จะมาเดี๋ยวได้นี่เนาะกำลังคุดให้คุณสุเทพอยู่เพื่อนตาย จ้าเพื่อนเพื่อนแต่ว่าปลูกหน้านี้ติดกลับไปอยู่บ้านบ่โอ้ย
เฮ้ยอีหานี่เฮ็ด โอ้ขออภัย
ให้มันไหวอยู่
เอา เฮ็ดเฮาเอาไว้ใน
เพื่อนตายคนสวยเด้อ แม่หญิงพิงว่าปีสวัสดีคุณพี่จำปีจ้า เพื่อนจำปีเอากุ้งมาให้ฉันเพื่อน แต่ว่าน้องว่าโอ๊ยป่าโลนาก็เอาบ่เบิดเพื่อนว่า แม่เนาะ
มาเองบ่ได้
ช่วงนี้ก็ยากลูกสาวไปใส่ก็ยากเท่
เออเอาลูกสาวตัวบ่อยู่เฮือนบ่
ก็อยู่เฮือนบ่แล้วเฮาว่าสิไปเฮาได้ท่าตัวเด้
หอบ่เห็นมันเนาะ
เออ10 โลเลยเพื่อน เพิ่งจะได้10 กว่าโลเพื่อน เพื่อนรักสวัสดีค่ะเพื่อนรักสวัสดีจ้าสวัสดีเพื่อนไร สวัสดีมากัดสิ โอ้เพื่อนยานเพื่อนยานเพื่อนวิ่งหา สวัสดีเพื่อนไรวานมาส่งกำลังใจเพื่อนสวัสดีค่ะเพื่อนขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อน ก็ที่ ถ้าแบบทรงแบบต้นน่ะก็ เฮาก็บ่รู้ต้องถามน้องสาวเด้อเพื่อน สวัสดีจ้าทักทายเช้าๆค่ะจ้าสวัสดีน้องมณีสวัสดีคุณพี่จะเข้าไปบ้านเฮาคนละน้องก็เลยเปิดบ้าน ซะเลยได้จักครึ่งชั่วโมงก็ อยากกินเที่ยวแม่งเก้งเพื่อนได้หลายบ่โอ้มันบ่ได้หลายดอกเพื่อน ก็เลยแบ่งให้เพื่อนนำ
เรียกมันมาหรอก
เพื่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆหลายๆเด้อค่ะเด้อคุณยายไลขอลงไลเด้อเพื่อนเด้อ ขอบคุณมากๆค่ะคุณสุเทพคุณยายไลจะไปทำธุระก่อนเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ ผู้บ่าวมาเพื่อนตายคุณสุเทพมา เพื่อนตายเห็นโปรไฟล์เพื่อนตายแล้วแข้งกับแว่นตาหายเนี่ยเอาแว่นตาไม่มาใส่จักเป็นจังได
คอมัน
บ้านไปหาแม่งแข้งเลยเปิดบ้านแต่เช้าปกติก็7 นาฬิกาพอละคุณพี่เปิด มื่อนี้ก็เลยเปิดแต่เช้าเพราะติดธุระเนาะจักได้จัก แต่ว่าก็งามงามเด้อเพิ่นใส่ปุ๋ยเนาะ เพิ่นดูแลดีเนาะ มันละงาม อยากได้พันธุ์ไป เอา ก็จะเข้าไปบ้านน้องห้างพุ่นละ ทักข้าเจ้าออกมาประชุมถ้ามีโอกาสเด้อครูเด้อเดี๋ยวสิไปหาอีกอยู่ครู ถ้ามีโอกาสเด้อแต่ว่าคนหาหลายกว่าแม่ง ยายกุ้งหิวข้าว น้องกาวาวสวัสดีเด้อน้องกาวาวเด้อ อยากกินเนาะจ้าเจ๊อ้าวได้ยินอยู่ตี เดี๋ยวเพิ่นจะบอกเข้ามา พี่กำลังจะเข้าไปบ้านน้องห้างพุ่นละน้อง เอื้อยโทรมาให้เข้าไปประชุมประสานง่ายคืออันครูเด้อ มีแต่ป้าตัวเล็กป้ากากับป้าขาวหน้านั่นแหละครู คุณครูดอมวนก็สวัสดีเพื่อนจะปีเอาเพื่อนจะปีเอากุ้งมาให้ กุ้งพอดีสิเบ็ดครูเพื่อนจำปีเอากุ้งมาให้ น้ำโค้กอยู่ไหน น้ำโค้กที่ยายไรไม่มี
เอาหนูเห็นนะ
ชอบน้องมีตังสวัสดีค่ะ
ตัว นั่น
สวัสดีค่ะยายกา ถ้าไปอยู่ข้างบนก็จะอยู่ข้างล่างจะจับกันเป็นกลุ่มอยู่เด้อครูเด้อเฮาก็เอาถุงไปเคาะๆเอาเลย โอ้คนหาลายน้องกับแซ่บ สวัสดีทุกคนในห้องไลน์ด้วยครับ น้องหมอนก็เห็นแต่โปรไฟล์ด้วยน้องหมอนตั้งแต่ได้เลย
อะไร
ไม่มีโคกยายไรไม่มีน้ำโคกไปหาป้า
นี่ไง น้ำข้าวต้มมาแล้ว
เดี๋ยวยายจะเอาข้าวต้มมาให้กินแล้วกินข้าวต้มก่อนลูก
โอ้ยลุกกับบ่ได้เจ็บแอวนอนกิ่งกิ้งกับบ่ได้ไปงัดทั้งงัดด้วยเนาะ
ก็งัดเนาะงัดดินเนาะ
มาโจกแล้วกูก็นั่งเลย
มาจากก้อยกินยายไพ่ว่าเพื่อนว่าจะให้เล่แต่เศร้าอยู่
เฮาก็สิคือกันต้มอื่นเฮาก็จะได้ไปสัก
ยายใจหม้อไข่ไปต้มบ่
บ่เลย
ฉันก็เอาแบบคุณสุเทพ จ้าจ้าเพื่อน ให้ถามน้องสาวก่อนเด้อแต่ว่าก็เยอะอยู่ว่าเพื่อนจะขายได้ซ้ำสงสัย ต้องเข้าไปบ้านน้องห้างซะก่อนถ้าบ่มีได้ซื้อพี่จึงจะได้ไปวังน้ำดินบ่แม่นบ่ ฟังเบิ่งให้พี่เด้อ ก็จะมาอยู่วัดบ้านเฮาบ่แม่นบ่น้อง บ่ได้ไม่แข้งหาเมื่อวานหาได้น้อยเดียว โอ้ยคนหลายก็แมงน้อง สงสัย ต้องเข้าไปบ้านน้องห้างซะก่อนถ้าบ่มีได้ซื้อพี่จึงจะได้ไปวังน้ำดินบ่แม่นบ่ ฟังเบิ่งให้พี่เด้อ ไหนเอาหลาย
เอาโลดตัวเฮา
บ่มีเงินจ่ายมึง
บ่มีกูก็เอาหน่อไม้ เอา
บ่เจียว
ไอ้นี่กูจักอยู่ว่ากูว่าบ่ต้องเอาดอกว่า
คุณจุ
นี่ไงหมาก็กินคนก็ต้องกิน
คุณสุเทพมาเลยเราจะเข้าไปประชุมเพื่อน ฉันเอา5 โลพอ จ้าจ้าเพื่อนตายโอเค5 โล โอ้ย ไปสามเทื่อล่ะ พูดซะ เอามาปลูกเนี่ยมันจะปลูกง่ายเพื่อน ตัดใบมันออกนิดนึงแล้วเขาก็มาปลูกเลยเพื่อน แมนอยากได้นะคะมาปลูกอ้าวลูกย่าก็อยากได้บาทเนี่ยโอ้ย โอ้อยู่วังน้ำเย็นว่าหน้าอยู่เขตนั่นเนาะ หน้าเอื้อยก็อยู่แถวเขตเดียวกันตัวกับโตกับตรงคนแก่คนละฝากซื่อๆ
บ่มีตังเด้อ
เข้ามาแต่บ้านพลเพื่อนจะสิได้ก้อยกินกุ้งนะ
ตื่นขึ้น
ไปซีดเบ็ด
ขอบคุณเด้อคุณเพื่อนเด้อ
เอากุ้งไปซีดเบ็ดเบิ่งก่อน
มาเยี่ยมมาเอาหน่อไม้ไปกินน้องข้าวเบา น่ารักมากคนว่าบอกตรงๆ
อะไรไปที่ติดด้วยอะไร
แมน นะ โอ
ตั้งประเทศรุดผัดเอาตั้งล้มไซบัดนี้
้ไปอยู่บ้านลพบุรีบ่น้อง
หน้าจอก็ไปอีก
มุนโอยะ
น้องออนคนสวยเห็นโปรไฟล์มาแล้วน้องออนคนสวย
นี่ไส้ของบ่เอ็มนี่นี่
ฮ่าฮ่าฟังกันโทรศัพท์ยายฟังเหรอ
พี่จะเข้า เดี๋ยวนึงน้องบ่ได้เมื่อวานเนี่ยฮะ แว่นตากะเฮียคนกะหาหลายน้อง บ่ได้เงินนำเขาเลยเพื่อนที่นาฉัน9 ไร่เพื่อน ที่รัฐเพิ่นให้ไร่ละ 1,000 บาทนะเพื่อนเราต้องเข้าไปมาแต่เช้าเลยคนสวยฮะ หนาว เอาหนูไม่หนาวแต่ยาไรหนาวยาไรใจอัน ผู้ใหญ่วังน้ำเย็นได้โทรไปหาผู้ใหญ่บ้านบ้านอันหมู่เก้าว่าอันไล่ซื้อไอ้ตุกอันวังน้ำเย็น ปีนี้ก็จักจังไดก็